ช่วงนี้ฝนตกบ่อยต้องบำรุงนะคะ ถ้าฝนตกเพื่อนๆจะต้องรดผักเฉพาะช่วงใบนะคะ เพื่อให้ดินที่เกาะอยู่ตามใบของผักหลุดออกนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวผักของเราจะเน่านะคะ เนี่ยค่ะ สีแดงเข้มข้นมากนะคะ แนนใส่ลงไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ วันนี้นะคะแนนจะมาผสมปุ๋ยนะคะ ผสมปุ๋ยเปลือกไข่ค่ะ เพื่อบำรุงต้นพืชนะคะ ตอนนี้ผักของแนนเจอฝนนะคะ อันนี้เป็นผักที่แนนอนุบาลไว้นะคะ ยังไม่ได้เอาออกไป ที่สวนนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เราอนุบาลค่ะ อายุ 1 เดือนกว่านะคะ ยังไม่ถึง 2 เดือนเลย เดี๋ยวแนนจะมาใส่ปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ ในส่วนของเปลือกไข่นะคะ อันนี้แนนสะสมไว้ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวแนนเอาใส่ถุงแล้วเดี๋ยวแนนจะทำให้เขาละเอียดนะคะ เพื่อนๆสามารถสะสมได้นะคะ แนนจะเก็บไว้แยกถังขยะต่างหากนะคะ เพื่อที่จะเก็บเปลือกไข่ไว้ค่ะ เดี๋ยวทำให้เขาละเอียดก่อนนะคะ นี้ใส่ถุงแล้วก็แนนเหยียบเลยนะคะ เขาก็จะประมาณนี้ค่ะ ง่ายมากเลย เพื่อนๆตากให้แห้งนะคะ แล้วก็ใส่ถุง ตัวนี้จะช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับต้นนะคะ ว้าว ได้เยอะเลย อันนี้ปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ นี่ได้แล้ว อีกตัวนะคะที่แนนจะแนะนำเลยเวลาที่เราจะให้ปุ๋ยของต้นกล้าอ่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยไส้เดือนนะคะ ปุ๋ยไส้เดือนแนนได้มาจากเพื่อนๆนะคะ ใช้ดีมากเลยนะคะสำหรับปุ๋ยตัวนี้นะคะ เป็นปุ๋ยสามารถเอาไปผสมกับดินปลูกนะคะ1ต่อ5ถุงนะคะ ก็คือใช้ปุ๋ยตัวนี้1ถุงต่อดินที่เราซื้อมา5ถุงนะคะ แล้วก็คุณภาพดีด้วยค่ะ เป็นปุ๋ยหมักสูตรอินทรีย์นะคะ ยี่ห้อช้างแดงนะคะ อันนี้มีเบอร์โทรด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวแนนจะ ให้เบอร์โทรไว้นะคะ ใครอยากได้ก็เข้ามาคอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วก็เทเอาเปลือกไข่ลงไปนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตักเติมลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปได้เลย แนนจะเลี้ยงในกระถางขนาด 6 นิ้วนี่ 2 เดือนนะคะ พอเขาได้ 2 เดือนรากเขาเดินจนเต็มกระถางแล้ว แล้วก็ค่อยเปลี่ยนลงในกระถาง 10 นิ้วค่ะ หลังจากนั้นเคลจะโตไวมากนะคะ ในช่วงแรกที่ ทำการปลูกเคลนะคะ ช่วงที่ดูแลยากที่สุดก็คือช่วงก่อนอายุ 2 เดือนค่ะ ถ้าช่วงนี้ดูแลไม่รอดเขาจะตายนะคะ อันนี้ค่อยๆดูแลค่ะ แต่ถ้าเกิน 2 เดือนไปแล้วนะคะ ลงในกระถาง 10 นิ้วแล้ว เขาจะรอด อัตราการรอดเขาจะสูงขึ้นนะคะ ใช้ช้อนตักก็ได้หรือใช้มือก็ได้นะคะ นี่ใส่ประมาณนี้นะคะ สวยๆเลย แล้วก็พืชของเราก็จะแข็งแรงด้วยค่ะ ที่สำคัญเลยการใส่เปลือกไข่ก็จะป้องกันหอยได้ด้วยค่ะ โดยเฉพาะพวกหอยเจดีตัวเล็กๆนะคะ ในช่วงหน้าฝน ตอนนี้แดดยังไม่มีนะคะ แนนก็เลยยังไม่เอาต้นไม้แนนออกนะคะ เพราะว่า เจอฝนหนักช่วงนี้นะคะ ให้เขาหมดฝนก่อนประมาณปลายเดือนตุลาแนนก็จะเอาออกไปที่สวนแล้วค่ะ ตั้งแค่สัปดาห์ 2 สัปดาห์เขาก็โตแล้วนะคะ อันนี้เดือนกว่าค่ะ เพิ่งลงกระถางไปแค่สัปดาห์เดียวนะคะ ลงเปลี่ยนจากถาดหลุมนะคะ มาลงกระถางตัวนี้ ได้แค่สัปดาห์เดียวค่ะ เพราะว่าตอนถาดหลุมของแนนต้นเขาเล็กๆเองนะคะ แนนเลี้ยงในถาดหลุมเดือนหนึ่งนะคะ เอามาลงตัวนี้ก็ตอนนี้ประมาณเดือนกว่าค่ะ แล้วก็จะเลี้ยงไปต่ออีก2 เดือน 2 สัปดาห์นะคะ ครบ 2 เดือน นี่ทำแบบนี้นะคะ ต้นไม้ก็จะสวยๆเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าต้นไม้ของแนนเขียวดีมากเลยทั้งที่ยังไม่มีแดดนะคะ ก็จะเขียวๆแบบนี้นะคะ นี่ก็แดดลิงบลูนะคะ สวยๆเลย ค่อยๆดูแลไปนะคะ ใครที่เลี้ยงเคลอย่าใจร้อนนะคะ แต่เมื่อเขาต้นโตแล้วเขาจะ สวยมากเลยค่ะ ต้องอดทนนะคะ ใส่ไปเลยนะคะเนี่ยค่ะ ผักกินใบนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยต้องบำรุงนะคะ ตัวนี้เป็นฟูหมักนะคะ เดี๋ยวเมื่อใส่แบบนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆรดน้ำนะคะ แล้วก็อย่าให้ปุ๋ยติดที่ใบของผักนะคะ ผักเราจะได้สวยๆค่ะ แล้วก็ ผักไม่เป็น ใบไม่เปื่อยด้วยค่ะ เพราะว่านี่ก็อย่าให้ดินติดใบผักนะคะ โดยเฉพาะเวลาฝนตกนะคะ มีหลายคนที่สงสัยว่าเวลาฝนตกเราไม่ต้องรดผักไหมไม่ใช่นะคะ ถ้าฝนตกเพื่อนๆจะต้องรดผัก รด เฉพาะช่วงใบนะคะ เพื่อให้ดินที่เกาะอยู่ตามใบของผักหลุดออกนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวผักของเราจะเน่านะคะ เมื่อใบเน่าหนึ่งใบเน่าก็จะลามไปทั้งต้นค่ะ และทำให้เกิดใบเปื่อยแล้วก็ยุ่ยตายนะคะ นี่ใส่สวยๆเลย ฟูหมักนะคะ สวยๆเลยค่ะ อันนี้เป็นแบคทีเรียสังเคราะห์แสงที่เข้มข้นมากนะคะ เนี่ยเข้มข้นจนเข้มเลยค่ะ อายุเกิน 2 เดือนนะคะ เดี๋ยวผสมน้ำแล้วก็ลดนะคะ ก็จะทำให้ผักของเราเขียวสดแบบนี้เลย แม้ไม่มีแดดเขาก็ยังเขียวสวยแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สีแดงเข้มข้นมากนะคะ แนนใส่ลงไปเลยนะคะ แนนมีเยอะแนนก็ใส่เยอะนะคะ แต่อย่าใส่เข้มมากไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ต้นไม้นะคะ ตอนนี้เขายังปรับตัวไม่ได้ ดังนั้นเพื่อนจะต้องหาไม้มาค้ำยันให้แนนใช้ไม้เสียบลูกชิ้นขนาดยาวนะคะ เขาจะได้ไม่ล้มนะคะ แล้วก็ลดลาดไปทั้งใบเลยค่ะ ลดทั้งใบทั้งต้นไปเลยนะคะ เขียวสวยแน่นอนค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ต้นไม้จะไม่โทรมนะคะ เพราะหลายคนที่บอกว่าปลูกผักในกระถางแล้วทำไมผักถึงไม่เขียวนะคะ ผักเหลืองซีดค่ะ ก็ทำแบบนี้ดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่เข้ามาดูการปลูกผักของแนนนะคะ การปลูกผักแบบง่ายๆนะคะ จะไม่ว่าจะปลูกผักในกระถางหรือว่าปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกแบบง่ายๆ ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์และก็กดแชร์ให้แนนด้วยนะคะ ถ้าใครยังสงสัยวิธีการปลูกผักต่างๆนะคะ ที่แนนทำคลิปก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ อยากให้แนนปลูกผักอะไรให้ดู เดี๋ยวแนนจะมาทำให้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ติดตามแนนจนมาถึงทุกวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ